แจ๋ว
ครับสวัสดีครับ ชายบ้านนาครับวันนี้เรามารีวิวนะครับรถ ของเสี่ยเพื่อมนะครับ พอดีเขาออกมาจากอู่ช่างมืดนะครับผม เราไปเดินดูรถเขาหน่อยครับว่า จะสวยขนาดไหน
คิดหมดแล้ว 70ถ้วน
นะครับ
ค่าโอนค่าอะไรค่าแต่ง
ก็มันอยู่ในที่แคบนะครับผม ก็อาจจะมองไม่เต็มเท่าไหร่ เราก็ดูกันแบบ ใกล้ๆเลยครับ
พวกไฟพวกฝุ่นพวกฝาท่อ
ครับ เดก้าครับ195แรงครับ ดูสิครับ เขาก็แถมหมวก กระจกนาซาครับ กันชนเลดครับผม ก็ไม่คิเรเท่าไหร่นะครับ ก็พอดูได้ครับรถคันนี้ซื้อมาในราคา65นะครับ ก็มาขอเจ้าของเขารีวิวนะครับ ว่า รถอู่ช่างมืด
แค่นี้วันนั้นก็เจอตำรวจ
ก็
ทางหลวงจับไป
สวยครับก็ไม่ขี้เรเท่าไหร่
4,000น่ะ ไม่ไปที
เจ้าของเอามาแล้วก็ เอามา วิ่งหิน นี่ก็ถามเขาแล้วเขาบอกว่าวิ่งหินพัฒนานะครับทางมันแฉะ ทางเข้าหมู่บ้านมันแฉะก็เลยวิ่งหินให้เขาเที่ยวหนึ่งนะครับ ก็ นี่แหละครับ รถของเสียเพื่อมนะครับ ก็บางคนเขาอาจจะไม่รู้จักนะว่าเสียเพื่อมไหน เสียเพื่อมก็ เป็นพ่อของต่อแต้มนะครับต่อแต้มดัมซิ่งนะครับ ก็รถคันนี้ก็ต่อแต้มก็รีวิวไปแล้วแหละ แต่ผมก็ พอดีผ่านมาเห็นก็เลย มาขอรีวิวเขาหน่อย ว่า รถสวยขนาดไหน ก็สวยนะครับก็ ไม่ขี้เรเท่าไหร่ ก็สมกับราคาอยู่นะครับ
10 คันนะ10 คัน
แล้วก็เปิดประตูดูภายในนะครับ
คนใช้นี่ผสม
ก็
ผมก็ต้องเข้าคนส่วนใหญ่
ตรงนี้
มันก็อะไรรถทะเบียนจดไว้ดำ
น็อตต้อง เอาเกลียวปล่อยมาใส่
ขนาดจดไปนะต้องเข้า ขนส่งอีกรอบ ตอนโอนเข้า
อันนั้นรถมันยังไม่เคยเข้า
ไม่รถไปเข้าแล้วตอนแรกไปเข้าตอนไปบ้านแบบ
ภายในก็ ถือว่าสวยนะครับ
บ้านแล้วติดจนแล้วผมโอนให้ไปนั่น
เบาะ
ทีหลัง
ภาย
เราก็มันบอกว่าไม่ต้องเข้าเดี๋ยวเขาช่วย
ใน
แค่นี้เอาไปเขาให้
ก็ สวยนะครับ
ค่าโอนค่าจัด
ก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ก็
ค่าโอนค่าจัดค่าทุกอย่างของมันนะคือรถเราไม่ต้องทำอะไรเราเอาแต่น้ำมันเราไม่ต้องทำอะไรคือมันส่งพวกเอกสารอะไรมาถึงบ้านจบเลยไม่ต้องไปนอนนั่งรอส่งนั่งรอยุ่งยาก
สวยครับ
จัดการหมดเลย 38,000ทุกอย่างมันไปส่งมันเลย เราไม่ต้องไปเดินเรื่องไม่ต้องไปวิ่งเรื่องวิ่งเนี่ย ไม่มันเอาค่าจัดไปได้เลยค่าจัดเลย ค่าจัดเลย
ก็กรึบดีครับประตู
เอาค่าจัดเลยดูค่าจัดหมดเลยไปส่งหมดเลย โอ้ไม่ได้ถามมันไปเข้า30,000
เกิดนะครับ
อ๋อจัด400,000 300,000 งวดเดือนละ12,000 12,300 บาท
จอดอยู่ในที่แคบนะครับ โอ้ดูกระจก กระจกนาซา
ก็ดอกเบี้ยเบ็ดเสร็จมันประมาณ150,000หรอดอกเบี้ยมัน เพราะดอกเบี้ย1 บาทไง1 บาทถ้วนต่อวันนะผมสินสีมา สินสีมา ครับบริษัทไม่
ทำอะไรจ๊ะ
ไม่ต้องไปวิ่งไม่ต้องอะไรเลย
ถ่ายรูปรถ
ขายรถทำไม
ถ้าอย่างเวลามารู้อะไรแล้วก็มาวิ่งขนส่งหลายรอบใช่ไหมล่ะเอกสารก็นี่นั่นโอ้ยยากเลย
นะครับ
แล้วก็12ก็ไปเสร็จมันประมาณ550,000แต่หน้าผมไม่เขาส่งให้หน้าไงผมส่งนี้ ตรงนี้มันยัง
รถเก็บสีนะครับเก็บสีมาให้ครับ ก็ทำลงทำลายมาให้
รถชื่อเรา
ก็
กัดคนไอ้ ของดีหน่อยดิ
นี่ตาตะเบื้อมตะเบื้อม ขอของดีเลย
เสียบตุน
ขอของดีหน่อย ขอของดีหน่อย
ของ ถ้าต้องดีก่อนถ้ามันเป็นของเรา อู้ขี้เลย
ส่งมาหลายแสนแล้ว
เปื้อนเลยครับผม
เคยเจอกันยัง
ยังไม่เคยเลย
ยังไม่เคยเจอกัน
ยังไม่เคยเจอกันเลย
ยืนแล้วเธอจะตะโกนดังๆอีโง่
มันบากันเนาะ มันบากัน
กันฝุ่นนะครับแกบอกว่ามัน ยาวเกินนะครับก็เลยมาตัดออกครับ เต็มครับ
ไม่กล้าพูดเลยหรอว่าถ่ายรูปอ่ะ
ดูสิครับ
เองรอไปตีรถกูทีหลังนี่
ก็ ถือว่าไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ครับ ก็พอใช้ได้อยู่ครับผม สวยครับสวย สวยครับ
ลูกขาหนูดิ
สวยครับผม ก็
บอกว่ายังไม่แห้ง
สมราคานะครับ
เห็นไหมรอยตีนเห็นไหม
สมราคานะครับที่เขา ทำมานะครับ เก็บเพิ่มไปซื้อมาในราคา ก็ ไม่เท่าไหร่นะ คันนี้ก็เพิ่งไปซื้อมานะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ มารีวิวนะครับรถซื้อมาจากอู่ช่างมืดนะครับผมสวัสดีครับ